สวดมนต์ไหว้พระพร้อมกัน อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ด็อกเตอร์เอ๊ะ
กราบนมัสการค่ะพระอาจารย์
โยมอะไรไม่มาโยมอำนวยไม่มาหรอ ไม่เห็นนะ
ไม่เห็นนะคะ
ใครจะแคปหน้าจอมีไหม
น้องใหม่ไม่ว่างด็อกเตอร์ใหม่ไม่ว่าง <laughs> ใครดี
อืม ก็ไม่ต้องก็ได้นะ
ค่ะ
วันนี้วันพฤหัสบดีที่สิบแปด
ค่ะ
เมษายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ค่ะ
เป็นวันทำการศึกษา อายตนะยมกะการสามปุคละ วันนี้คู่ คานาชิวหา
ใช่ค่ะ
อืม สันนิษฐาน
นานาจากเกิด
เดี๋ยวก่อนดูหน้าก่อนนะดูหน้าหนังสือเอกสารก่อนแล้วกัน
ค่ะ หนัง
หน้า
หนังสือสูตรหน้าหนึ่งเจ็ดแปด เอกสารหน้าหนึ่งสองเจ้าค่ะ
อืม อนุโลมะในอนุโลมะปุจฉานะสันนิษฐานคานา จักเกิด
จากสูตร
มันเป็นอนาคตใช่ไหม
ค่ะ
นี่เป็นกาม
ค่ะ
นะเป็นกาม ไปเกิดที่กาม แต่เราต้องการคนที่จะไปเกิดนะ ใช่ไหม
ใช่เจ้าค่ะ
คนที่จะไปเกิดในกามมีสี่คนนะ
ค่ะ
กามรูปอสันอรูป
ค่ะ สองขา
อืม สังสยะท่อนแรกต้องการองค์ธรรมที่แต่
ชิวหาจะไม่เกิด
อยู่หาจักไม่เกิดซึ่งมันเป็นกามเนี่ย จะเกิดใช่ไหม
ต้องเกิดค่ะจะเกิดค่ะ
อ่า แต่เขาต้องการจักไม่เกิดก็แปลว่า
ไม่มี
ไม่มีองค์ธรรม
ค่ะ
องค์ธรรมบทเดียวไม่มี <coughs> มีแต่องค์ธรรมสองบท
ค่ะ
จะเกิดทั้งคานาและ ชิว
ชิวหา
ก็คือสี่ไปกาม
ค่ะ
ในสี่ไปกามมันจะมีซ้ำก็คือกามไปกามซ้ำใช่ไหม
ใช่เจ้าค่ะ
เราก็แยกออกไป แล้วนั้นก็จะเป็น
ค่ะ
รูปอสันอรูปไปกาม
ค่ะ
นะ เอาละอ่านได้แล้ว
ค่ะ ยัสสะคานายตนางโอปัจฉิสติตัสสะชิวหายตนางโอปัจฉิสติติคานายตนะจะเกิดแก่บุคคลใดชิวหายตนะก็จะเกิดแก่บุคคลนั้นใช่ไหมวิสัชนา อามันตาใช่ องค์ธรรมของสันนิฐานบทและสังสยบทได้แก่ปุถุชนสี่ผลเสกขะบุคคลเบื้องต่ำสอง ซึ่งกำลังเกิดและกำลังตายในกามภูมิและจะเกิดในกามภูมิอีกสุคติอเหตุกะบุคคลหนึ่ง ติเหตุกะปุถุชนหนึ่งซึ่งกำลังเกิดและกำลังตายในรูปภูมิอรูปภูมิและจะเกิดในกามภูมิ สาธุค่ะ
สาธุ โยมตาก็ไม่มานะ
เห็นว่าจะพยายามกลับมาให้ให้ทันนะคะ อีกสักชั่วโมง
อีกสักชั่วโมงก็จบพอดี
เอ่อ <laughs> ตอนนี้ทุ่มหนึ่งค่ะน่าจะทัน <laughs> สักครึ่งชั่วโมง
อ่านคนเดียวไปก่อนแล้วกันเนาะ
ค่ะค่ะได้ค่ะ
ตายก็ขึ้นสวรรค์ ใช่ไหม
<laughs> ค่ะ
ปฏิปูหน้าเดิมนะ
ค่ะ หน้าเดิมทั้งหนังสือและเอกสารเจ้าค่ะ
อืม อืม สันนิษฐานชิวหาจะเกิด
ค่ะ
กา
ก็
กาเหมือนเดิม
ตามเหมือนเดิม
แล้วก็ไปกามสี่เหมือนเดิม
ตามที่ภาษา ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่เจ้าค่ะ
อืมก็โอเคเหมือนเดิม
อืม
เหมือนเดิมมีแต่องค์ธรรมสองบทนะ
ค่ะ
องค์ธรรมบทเดียว ไม่มี เอาละอ่านเลย
ค่ะ ยัสสะวาปนะชิวหายตนังโอปัชชิสติตัสสะคานายตนังโอปัชชิสติติหรือว่าชิวหายตนะจะเกิดแก่บุคคลใดคานายตนะก็จะเกิดแก่บุคคลนั้นใช่ไหม วิสัชนา อามันตาใช่องค์ธรรมของสันนิฐานบทและสังสยบทได้แก่ปุถุชนสี่ผลเสกขะบุคคลเบื้องต่ำสองซึ่งกำลังเกิดและกำลังตายในกามภูมิและจะเกิดในกามภูมิอีกสุคติอเหตุกะบุคคลหนึ่งติเหตุกะปุถุชนหนึ่งซึ่งกำลังเกิดและกำลังตายในรูปภูมิอรูปภูมิ และจะเกิดในกามภูมิ สาธุเจ้าค่ะ
สาธุ ยมหน่อยไหมยมหน่อยยมน้อยมีไหมในนี้
ในนี้ไม่เห็นค่ะแต่โยม โยมอู๊ดมาแล้วนะเจ้าค่ะ
อืม มาแล้วยังไง
เข้ามาแล้วอะ
อืมเข้ามาแล้วจะอ่าน
ค่ะ
เข้ามาแล้ว ปัจจนิกนะ
เจ้าค่ะ
หน้าเท่าไหร่นะ
หนังสือหน้าหนึ่งเก้าแปด
อืม
เอกสารหน้าหนึ่งสามเจ้าค่ะ
อืม สันนิษฐานคานาจักไม่เกิด
ไม่เกิด
ก็ต้องเป็นปัจฉิไหม
ปัจฉิสามเจ้าค่ะรูปสองอรูปสาม
ปัจฉิเนี่ยปัจจุบันนะส่วน รูปอรูปเนี่ยหมายถึงอนาคตนะ
อนาคตเอาค่ะ
ปัจฉิมีสาม
ค่ะ ตามรูป
ปัจฉิเนี่ยตายแล้วไม่เกิด
ค่ะ
เมื่อตายแล้วไม่เกิด คานาก็จะไม่เกิด
เจ้าค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ส่วนคนที่จะไปรูปไปอรูปเนี่ย
ค่ะ
ซึ่งสองภูมิเนี่ยเป็นภูมิที่ไม่มีคานาหรือคานาเกิดไม่ได้ไปแล้วก็ไม่มีคานาเกิด
ค่ะ
อืม ส่วนไปรูปเท่าไหร่ ไปรูป
กามกามกับรูปสองขาเจ้าค่ะ
อืม ไปรูปสองไปรูปสอง
ไปอรูป สาม
ไปอรูปสาม
สามค่ะกามรูปอรูปสองขา
<coughs> สังสยะท่อนแรก ต้องการองค์ธรรมที่
จักขะไอชิวหาจักเกิดแต่จักขะแต่ชิวหาจักเกิด
แต่ มันมีไหม
ไม่มีค่ะเพราะว่าไม่มีกาม
ไม่มีไม่มี ถ้ามีก็ต้องเป็นกามอย่างเดียวใช่ไหม
ใช่เจ้าค่ะ
อืมกามที่ไม่ใช่ปัจฉิยะเนาะ
ค่ะ
กามที่ สี่จะไปเกิดนั่นเอง <laughs> ใช่ไหม
ค่ะ
อืม ก็เป็นอามันตาไปองค์ธรรมบทเดียวไม่มี
ไม่มีค่ะ
มีแต่ทำสองบท
มันทำสองบท
ก็มีปัจฉิ
ก็ ปฏิสาม
อืม
กามรูปอรูปสองขาเจ้าค่ะ
อืม
แล้วก็รูป
กามรูปอรูปเนี่ย กามไปรูปรูปไปรูป
ค่ะ
มันมีรูปไปรูปเนี่ยมันซ้ำไง
ค่ะ
แล้วเราก็แยกต่างหากใช่ไหม
รูปสาม ค่ะ
อืม ส่วน ตรงนี้ก็เติม เติมรูปเข้าไปด้วยนะ ใช่ไหม
ค่ะ กามรูปขาเกิด
กามรูปขา
ขาเกิด
ตอนนี้ขาเกิด ไปอรูป ส่วนตัวนี้เติมกามเข้าไป
ค่ะ เติมกามรูปสองขา
กามรูปสองขาไป
อรูป
ข้างล่างก็อารูปสองขาไปอารูปซ้ำ
ค่ะ ในเอกสารถูกแล้วนะเจ้าค่ะ
อืมอันนี้ ไฟล์เก่า
ค่ะ
โอเคอ่านได้แล้วยาวหน่อยนะ
เจ้าค่ะ ยัสสะคานายตนังนูปาทิสติตัสสะชิวหายตนังนูปาทิสติปิ คานายตนะจักไม่เกิดแก่บุคคลใดชิวหายตนะก็จักไม่เกิดแก่บุคคลนั้นใช่ไหมวิสัชนาอามันตาใช่ องค์ธรรมของสันนิฐานบทและสังสยบทได้แก่ ติเหตุกะปุถุชนหนึ่งผลเสขะบุคคลสามที่เป็นปัจฉิมภวิกะ ซึ่งกำลังเกิดในจตุโวการภูมิ ปัญจโวการภูมิ อรหัตผลบุคคลหนึ่งซึ่งกำลังปรินิพพานในจตุโวการภูมิ ปัญจโวการภูมิ ติเหตุกะปุถุชนหนึ่งผลเสขะบุคคลสามซึ่งกำลังเกิดและกำลังตายในกามสุคติภูมิเจ็ดและจะเกิดในรูปภูมิแล้วจะปรินิพพานติเหตุกะปุถุชนหนึ่งผลเสขะบุคคลสามซึ่งกำลังเกิดและกำลังตายในรูปภูมิและจะเกิดในรูปภูมิอีกแล้วจะปรินิพพาน ติเหตุกะปุถุชนหนึ่งซึ่งกำลังเกิดในกามสุคติภูมิเจ็ดรูปภูมิเก้าเว้นจตุถฌานภูมิ ที่จะได้มรรคเบื้องต่ำและจะเกิดในอรูปภูมิแล้วจะปรินิพพาน ผลเสขะบุคคลสามซึ่งกำลังเกิดและกำลังตายในกามสุคติภูมิเจ็ดรูปภูมิเก้าเว้นจตุถฌานภูมิและจะเกิดในอรูปภูมิแล้วจะปรินิพพาน ผลเสขะบุคคลสามซึ่งกำลังเกิดและกำลังตายในอรูปภูมิและจะเกิดในอรูปภูมิภูมิใดภูมิหนึ่งอีกเว้นภูมิที่ต่ำกว่าแล้วจะปรินิพพาน สาธุเจ้าค่ะ พระอาจารย์เจ้าค่ะ
อ๋ออาตมาลืมเปิดไมค์
โอ้
อาตมาพูดพูดอยู่นะเนี่ย
แต่ว่า ค่ะ
เทวดาคงหัวเราะ พูดอยู่คนเดียว ยังเอ๊ะทำไมดรเอ๊ะเรียกชื่อเรียกอาตมาทำไม ที่ไหนได้
ไม่ได้เปิดไมค์
เลยเปิด
โยมก็ไม่ได้ยินเลย
ก็ตามอายุ
งั้นโยมไม่ได้ยินแล้ว
ไม่คิดเยอะหรอกอาตมาตามอายุ
ค่ะ
ว่าไงก็ว่างั้น
ปัจจนิกเจ้าค่ะ
ปัจจนิก หน้าเดิมไหม หนังสือหน้าเดิมนะ
หนังสือหน้าเดิมเอกสารหน้าสิบสี่เจ้าค่ะ
อันนี้ปฏิปุแล้วเมื่อกี้ก็ปัจจนิกอันนี้ปฏิปุ ใช่ไหม
เมื่อกี้อนุปุปัจจนิก ตอนนี้ปฏิปุปัจจนิกเจ้าค่ะ ยังคงคานาชิวหาอยู่
อืมเหมือนเดิมไหม
เอ่อ เหมือนเดิมเลยเจ้าค่ะ
อืมเพราะอะไร
องค์ธรรมสองหมวด
เพราะอะไร
เพราะเพราะว่า ก็ ก็องค์ธรรมของ ชิวหา กับคานะเหมือนกันเจ้าค่ะ
เหมือนกันตรงไหน
องค์ธรรมสันนิษฐาน ค่ะปัจฉิสามรูปสองอรูปสามค่ะ
เหมือนกัน
สองขา
เกิดเหมือนกัน
ค่ะ
ไม่เกิดก็
เหมือนกัน
เหมือนกัน เกิดที่ไหนคานากับชิวหา
เขาเกิดในกามเจ้าค่ะ
อืม
แต่เนื่อง
ไม่เกิดที่ไหนไม่เกิด
ไม่เกิดที่ไหนไม่เกิดไม่เกิดในกามกับรูปเจ้าค่ะ รูปสอง
<laughs>
ไม่เกิดในอรูปสาม
ไม่เกิด ไม่เกิดในไหนนะ
ชิวหานะคะ ไม่เกิดในปัจฉิมะสาม
อืม แล้วก็
แล้วก็เกิดไม่ได้ในรูปในรูปสองค่ะอรูปสาม ชิวหาไม่มีในรูปในอรูป
อืม สรุปเหมือนกันเนาะ
ค่ะเหมือนกันเป๊ะเลยค่ะ
โอเคอ่านเลย
แล้วค่ะ
อ่านเลย จะได้ ชำนาญชำนาญอ่านซ้ำเนี่ย
ยัสสะวาปนะชิวหายตนังนุปัจฉิสติตัสสะคานายตนังนุปัจฉิสติติหรือว่าชิวหายตนะจักไม่เกิดแก่บุคคลใดคานายตนะก็จักไม่เกิดแก่บุคคลนั้นใช่ไหมวิสัชนาอามันตาใช่ องค์ธรรมของสันนิฐานบทและสังสยบทได้แก่ติเหตุกาปุถุชนหนึ่งผลเสกขะบุคคลสามที่เป็นปัจฉิมภวิกะซึ่งกำลังเกิดในจตุโวการภูมิปัญจโวการภูมิอรหัตผลบุคคลหนึ่งซึ่งกำลังปรินิพพานในจตุโวการภูมิปัญจโวการภูมิ ติเหตุกะปุถุชนหนึ่ง เดี๋ยวนะเจ้าค่ะ ติเหตุกะปุถุชนหนึ่ง ซึ่งกำลังเกิด และกำลังตายใน กามสุคติภูมิเจ็ดหรือเปล่าคะ และจะเกิดในรูปภูมิแล้วจะปรินิพพาน ติเหตุกะปุถุชนหนึ่งผลเสกขะบุคคลสามซึ่งกำลังเกิดและกำลังตายในรูปภูมิและจะเกิดในรูปภูมิอีกแล้วจะปรินิพพานติเหตุกะปุถุชนหนึ่งซึ่งกำลังเกิดในกามสุคติภูมิเจ็ดรูปภูมิเก้าเว้นจตุตฌานภูมิที่จะได้มรรคเบื้องต่ำและจะเกิดในอรูปภูมิแล้วจะปรินิพพาน ผลเสกขะบุคคลสามซึ่งกำลังเกิดและกำลังตายในกามสุคติภูมิเจ็ดรูปภูมิเก้าเว้นจตุตฌานภูมิและจะเกิดในอรูปภูมิแล้วจะปรินิพพานผลเสกขะบุคคลสามซึ่งกำลังเกิดและกำลังตายในอรูปภูมิ และจะเกิดในอรูปภูมิภูมิใดภูมิหนึ่งอีกเว้นภูมิที่ต่ำกว่าแล้วจะปรินิพพานสาธุเจ้าค่ะ
สาธุ
มันมีผิดติหนึ่งผลสามกามสุ
ถูกไหม
เดี๋ยวนะคะ ถูกเจ้าค่ะ
อืม
แต่ของพระอาจารย์ตกไปตัวหนึ่ง
ตกตรงไหนอะ
ติหนึ่งผลสามอะค่ะ
กามไปรูปใช่ไหม
ใช่ค่ะการไปรูปค่ะ
กามไปรูป
อันท่านแรกเลยค่ะติหนึ่งเนี่ยค่ะ ที่อยู่ในกามสุคติภูมิเจ็ด
อืม
ผลสาม
อืม อืมอืมโอเค
ซึ่งกำลังเกิดและกำลังตายไหมคะ
มันต้องสองขาเหมือนกัน
ใช่เจ้าค่ะ
ก็ก็เขียนนั่นไปนิดหนึ่ง เรา มันต้องเขียนชัดๆอะนะ
ค่ะ
ขาตรงนี้
ซึ่งกำลังเกิดและค่ะถูกแล้วเจ้าค่ะ นอกนั้นถูกหมดแล้วค่ะ
อืมโอเค
เจ้าค่ะ
สาธุ
สาธุค่ะ